สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเปิ้ลใน Coolple Channel อีกเช่นเคยนะคะห่างหายกันไปนานหลายเดือนเลยนะคะไม่ทราบว่ายังคิดถึงกันหรือเปล่ายังรอดูคลิปอยู่หรือเปล่านะคะวันนี้ค่ะกลับมาพร้อมกับคลิปรีวิวน้ำหอมกลิ่นโด่งกลิ่นดังกลิ่นที่ใครก็ต้องรู้จักนะคะจากแบรนด์ Le Labo ค่ะนั่นก็คือกลิ่น Another 13 ค่ะ สำหรับ Another 13 จาก Le Labo นะคะก็ถือว่าเป็นกลิ่นยอดฮิตกลิ่นยอดนิยมกลิ่นที่หลายๆคนเนี่ยจะต้องพูดถึงโดยเฉพาะสาวกคนที่ชอบน้ำหอมรักน้ำหอมนะคะจะต้องรู้จักน้ำหอมกลิ่นนี้แน่นอนเลยเพราะว่าเป็นกลิ่นดังของ Le Labo เขาเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่าถ้าใครเข้าไปในช็อป Le Labo เนี่ยจะต้องถามหา Another 13 ก่อนเลยทีเดียววันนี้ค่ะจะมาพูดถึง Another 13 นะคะในรูปแบบฉบับของการใช้งานของเรานะคะจะขออนุญาตไม่ได้พูดถึงโน้ตมากมายสักเท่าไหร่นะคะเอาเป็นว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงก็จะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะคะ สำหรับเรานะคะเรามี Another 13 นะคะอยู่ในครอบครองกลิ่นนี้เนี่ยเป็นขนาด 100 ml นะคะเราได้มาจากที่สยามพารากอนนะคะตั้งแต่เดือน 9 ของปี 2023 แล้วนะคะอันนี้เป็นขนาด 100 ml นะคะราคาที่ซื้อมาเนี่ยจำไม่ได้นะแต่ที่ติดอยู่ด้านหลังเนี่ยราคา 11,500 บาทนะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เราชอบมากนะคะพูดก่อนเลยก่อนที่ยังไม่ได้รีวิวนะชอบมาก เอ๊ะทำไมชอบมากใช้ไปแค่นี้นะคะจริงๆเรามีอีกขวดนึงนะคะที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้นะอันนี้เป็นขวดขนาด 50 ml นะคะใช้จนแบบเกือบจะหมดแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่หมดแต่ก็ไปซื้อกลิ่นนี้มาอีกจากที่พารากอนนะคะวันนี้ขอหยิบยกขวดนี้ขึ้นมาพูดละกันมันยังดูสวยอยู่ดูเต็มอยู่นะคะสำหรับตัว Another 13 นะคะ กลิ่นของเขานะคะจะขอฉีดเลยแล้วกันแล้วก็รีวิวตามที่เราได้กลิ่นเนาะสเปรย์นะคะค่อนข้างละเอียดฝอยฟุ้งดีนะคะ กลิ่นของเขานะคะตอนที่เปิดมาตอนแรกนะ ในเว็บ Fragrantica ว่าจะไม่พูดถึงโน้ตก็ขอพูดถึงสักนิดนึงนะคะในเว็บ Fragrantica เนี่ยเขาบอกไว้ว่าจะมีกลิ่นของแพรแอปเปิลแล้วก็ citrus นะคะในช่วงของ top note นะคะ แต่เอาเข้าจริงๆนะคะเมื่อเราฉีดแล้วก็ลองดมเนี่ยในแว็บแรกนะคะเราไม่ได้กลิ่นอะไรของผลไม้ แอปเปิลลูกแพรหรือ citrus อย่างที่ว่าเลยนะคะเราไม่ได้กลิ่นนั้นเลย แต่กลิ่นที่ได้เนี่ยเป็นกลิ่นลักษณะของ ตอนออกมาตอนแรกเลยนะ มันจะ ให้ความรู้สึกเหมือนแสบจมูกนิดๆนะคะ พอสักพักนึงเนี่ยกลิ่นความแสบจมูกมันก็จะหายไปนะทุกคน แต่ว่ากลิ่นที่เราได้เนี่ยนะคะ สัมผัสได้ถึงความ สร้างขึ้นมา เป็นการสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ เหตุผลที่พูดแบบนั้นเพราะว่า เมื่อดมกลิ่นแล้วเนี่ย ความรู้สึกของเราอะกลิ่นมันไม่ได้ไปใกล้เคียงกับกลิ่นอื่นใดที่มันมีอยู่ในธรรมชาตินะคะ โดยปกติที่เราแบบเหมือนดมน้ำหอมใช่ไหม แวบแรกที่เราได้กลิ่นเราอาจจะได้กลิ่นแบบซิตรัส ลูกแพร สตรอเบอรี่นะคะ แอปเปิล หรือดอกไม้อะไรก็แล้วแต่ที่กลิ่นอะมันแบบเป็นธรรมชาตินะคะ แต่อันนี้เนาะ ดมแล้วอะไม่ได้รู้สึกถึงว่านึกถึงอะไรในธรรมชาติเหล่านั้นนะคะ รู้สึกเหมือนมันเป็นการถูกสร้างขึ้นมา ถูกสังเคราะห์ขึ้นมา ให้มันมีความหอมนะ แต่มันเป็นกลิ่นสังเคราะห์ที่มีความหอมอะทุกคน กลิ่นนะคะ จะ ให้ความรู้สึกว่า นุ่มนวล สะอาด เท่ ชิค คูล อะไรแบบนั้นนะคะ แต่เป็นกลิ่นที่ไม่รู้จะเปรียบกับอะไร เข้าใจไหม เช่น หวานหอมเหมือนสตรอเบอรี่ ชื่นฉ่ำเหมือนแอปเปิ้ล หอมผ่อนคลายเหมือนลาเวนเดอร์ อะไรเงี้ย ไม่มีนะคะ อันนี้ หอม แต่ไม่รู้ว่ามันหอมเหมือนอะไร จะเป็นไม้ก็ไม่เชิงนะคะ ในความรู้สึกอะรู้สึกเหมือนมันเป็นกลิ่นออกไปทางโทน musky นะคะ คือ กลิ่นนุ่มๆนวลๆนะคะ ชวนให้หลงไหล แต่ความรู้สึกเราอะดมแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกลิ่นตัวคน ไม่ใช่กลิ่นตัวกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นอะไรอย่างงี้นะ หมายถึงว่าฉีดออกมาแล้วอะเหมือนคนคนนี้ที่ฉีดกลิ่นเนี้ย มีกลิ่นตัวที่หอมนะคะ หอมโดยที่ไม่ใช่หอมเหมือนสบู่หรือแป้งหรือทาอะไรออกมา แต่มันให้ความรู้สึกว่าเขาตัวหอมแบบนี้โดยที่เขาไม่ได้ทาอะไร หรือเขาตัวหอมแบบนี้แต่เรานึกไม่ออกว่ามันหอมเหมือนอะไร เนาะ คือนึกออกมาบางทีแบบเราไปใกล้คนที่ตัวหอมอะ อุ๊ยกลิ่นหอมจังเลย กลิ่นหอมเหมือนดอกไม้อ่อนๆนะคะ แต่อันเนี้ย อุ๊ยหอมจังเลย ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ตัวหอมจังเลย แต่ เอ๊ะหอมเหมือนอะไรนึกไม่ออก คือกลิ่นมันนะคะ ให้ความรู้สึกหอม แต่ไม่รู้ว่าจะหอมเปรียบเทียบกับอะไรนะคะ ความกระจายตัวของกลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่ กลิ่นไม่ได้รุนแรงมาก การกระจายตัวเนี่ยก็จะกระจายตัวอยู่รอบๆนะคะ คนที่อยู่ไกลจากเราเนี่ยก็จะไม่ได้กลิ่นจากเรา คือมันไม่ได้โชยพัด เตะจมูกอะไรขนาดนั้นนะคะ คนที่จะได้กลิ่นน้ำหอมของเราชัดเนี่ยก็คือคนที่มาอยู่ใกล้เราในระดับหนึ่ง นะคะ คิดว่าอยู่ใกล้เราประมาณไม่เกิน1ไม้บรรทัดก็ถึงจะได้กลิ่นนะคะ อารมณ์ประมาณกระซิบกันมาใกล้ๆหรือนั่งใกล้พอสมควรเนาะ ถึงจะได้กลิ่นนะคะ เขาไม่ได้เป็นกลิ่นที่เตะจมูกคนขนาดนั้น ไม่ได้เป็นกลิ่นขนาดที่แบบเดินผ่านแล้วจะต้องหันตามว่านี่คือกลิ่นอะไร ไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่เป็นกลิ่นที่โชยออกมาจากตัวเราแบบให้ความหอมแล้วก็สบายจมูก นะ สบายจมูกในที่นี้มันไม่ได้เฟรชขนาดนั้นนะคะ หมายถึงว่ามันเป็นกลิ่น ที่มาตลอดแต่เป็นกลิ่นเบาๆเนาะ กลิ่นนี้นะคะมีความติดทนนานนะคะสำหรับประสบการณ์ตัวเองที่เคยได้รับมานะคะ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วทุกคน เราเนี่ยเข้าโรงพยาบาลนะแอดมิดคือไม่สบายเวียนหัวมากนะคะ ก่อนหน้านั้นทั้งวันก็คือทำงานทั้งวัน แล้วก็วันนั้นนะเหมือนมีกิจกรรมที่ ต้องก่อไฟอ่ะมีควันไฟแบบ ที่เราอยู่ใกล้นะคะ แล้วได้กลิ่นควันไฟตลอดเวลา มีงานขายของอะไรเงี้ยเนาะ มีกิจกรรมแล้วก็ขายของอะไรเงี้ย ก็กลิ่นควันไฟติดตัว แล้วก็พอบ่ายวันนั้นน่ะเราก็ไม่สบายเข้าโรงพยาบาล ไอ้ชุดที่ใส่ไปด้วยอ่ะ วันนั้นเราฉีดกลิ่นนี้ค่ะ ชุดนั้นเราไปนอนโรงพยาบาลถอดออกใส่ตะกร้า จนวันรุ่งขึ้น ตอนบ่ายเราออกจากโรงพยาบาล เอาเสื้อผ้ากลับมาซักที่บ้านเนี่ย เอาออกจากกระเป๋านะคะ แล้วเอาใส่เครื่องซักผ้ากลิ่นยังอยู่ทุกคน กลิ่นนี้ยังอยู่แบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ คือก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้แบบจับสังเกตขนาดนั้นว่ากลิ่นมันติดทนนานขนาดไหน แต่วันนั้นนะก็คือ มันชัดมากเลยด้วยกิจกรรมต่างๆที่เราทำในวันนั้นรวมถึงระยะเวลา นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ฉีดน้ำหอมที่ผิวด้วยนะคะ แล้วก็มักจะฉีดที่เสื้อผ้าด้วยเป็นประจำ โดยมีความเชื่อว่าฉีดที่เสื้อผ้าเนี่ยช่วยให้น้ำหอมอยู่ติดทนนานมากขึ้นนะคะ เวลาเราฉีดที่ตัวเราก็จะฉีดที่ข้อพับแขนสองข้าง หน้าอกบริเวณแถวๆนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังคอนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าในบริเวณที่เหมือนคนที่จะเข้ามาใกล้เราแล้วเขาจะได้กลิ่นอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ติดทนมากๆ วันนั้นคือแบบประทับใจกลิ่นนี้มากๆ หลังจากที่เราอะประทับใจกลิ่นหอมของเขามาแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจกลิ่นนี้อยู่นะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเชื่อเรานะคะ เพราะว่ากลิ่นเนี้ยก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่โด่งดังในเรื่องของบางคนชอบบางคนไม่ชอบ บางคนดมแล้วไม่หอมนะคะ แต่เราฟังมาจากหลายๆคนน่ะ คือตัวเองมักจะไม่ได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้ที่เขาแบบ บอกว่าเขาฉีดแล้วเขาไม่ได้กลิ่นตัวเอง แต่ส่วนตัวเราได้กลิ่นตัวเองตลอดนะ เวลาที่ฉีดกลิ่นนี้ก็คือได้กลิ่นตัวเองตลอดนะคะ แต่บุญบาปทุกคนเป็นกลิ่นที่ฉีดแล้วไม่เคยมีคนทักเลยว่าหอม หรือว่าเขาไม่กล้าทัก หรือเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้สนิทกับเรา เขาก็เลยไม่กล้าทัก หรือยังไง คือมันไม่เคยมีคนทักเลยอะกลิ่นเนี้ยว่าหอม แต่โดยส่วนตัวก็คือหอมมากชอบมากนะคะ อันนี้เหมาะกับใคร เหมาะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย เหมาะกับทุกเพศ เหมาะกับทุกๆสถานการณ์ ยกเว้น งานกลางคืนที่เราไปเที่ยวที่แบบมีกลิ่นนู่นนี่นั่นเยอะแยะอะไรเงี้ยนะคะ เราก็รู้สึกว่า กลิ่นนี้อาจจะเบาไปหน่อยนะคะ ในการที่จะแบบพายุงอยู่ได้ตลอดทั้งงานทั้งคืนอะไรแบบนั้นนะคะ กลิ่นนี้มีความเซ็กซี่ไหมเผื่อใครมีคำถามว่าเอ๊ะเคยได้ยินว่ามันเซ็กซี่มันเซ็กซี่หรือเปล่า โดยส่วนตัวของเรานะคะ กลิ่นนี้ไม่ได้มีความเซ็กซี่เลยเลยนะคะ คือออกเป็นแนวคนชิคๆเท่ๆเก๋ๆสะอาดสะอาดมีความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ย เรียบหรูดูดีเนาะแต่ไม่ได้เป็นคนเซ็กซี่ คือกลิ่นไม่ได้มีความเย้ายวนหรือดึงดูดเพศตรงข้ามอะไรแบบนั้นนะคะ อาจจะดึงดูดในลักษณะของความหอมที่ชวน สงสัยว่าเอ๊ะนี่มันกลิ่นอะไรหอมจังนะคะ แต่ไม่ได้เป็นกลิ่นที่ชวนเซ็กซี่อยากจะเข้าไปแบบพูดคุยหรือปฏิสัมพันธ์ด้วยอะไรขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้มีความเซ็กซี่นะสำหรับเรา ใครฉีดแล้วเซ็กซี่ลองคอมเมนต์มาหน่อยว่า อะไรยังไงที่แบบมันแสดงว่ามันคือความเซ็กซี่นะคะ มีใครหรือเพื่อนหรืออะไรทักก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่ากลิ่นนี้มันมีความคล้ายคลึงกับกลิ่นไหนหรือเปล่า เผื่อว่าอาจจะยังไม่มีโอกาสไปลองกลิ่นนี้เนาะก็จะได้นึกดูว่าอ๋อถ้ามันคล้ายกลิ่นนี้มันน่าจะเป็นกลิ่นแนวที่ฉันชอบหรือว่าเอ๊ะถ้ามันคล้ายกลิ่นนี้ฉันน่าจะไม่ชอบนะคะสำหรับตัวเรานะเรารู้สึกว่ากลิ่นนี้มี ความคล้ายๆหรือมันมีกลิ่นอื่นๆที่คล้ายๆกลิ่นนี้ก็เช่น Glossier You นะคะที่มีความคล้ายๆกันอาจจะออกลักษณะของมีความสังเคราะห์เหมือนกันนะคะแล้วก็ มีความนุ่มๆนวลๆนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือ Fleur de Peau นะคะในวงเล็บว่า Fleur de Peau ในเวอร์ชั่นที่ dry down ไปแล้วนะคะแบบบางๆเบาๆจะมีลักษณะคล้ายๆตัวนี้นะแต่ Fleur de Peau จะแน่นกว่านะทุกคนจะแน่นกว่าตัวนี้นะคะแล้วก็ อีกกลิ่นหนึ่งที่เรารู้สึกว่าคล้ายก็คือน้ำหอมจากJuvia's Has a Gun นะคะกลิ่น Not a Perfume นะคะแต่ต้องเป็น Not a Perfume Super Dose นะคะถ้าเป็นตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ Super Dose อะ กลิ่นมันจะบางมากแต่ถ้าเป็น Not a Perfume Super Dose เนี่ยจะมีลักษณะที่ ค่อนข้างที่จะคล้ายกันเลยทีเดียวนะคะใครสนใจไปลองก่อนนะอย่าเพิ่งเชื่อนะคะอันนี้ก็ไม่แนะนำให้บลายหรือว่าซื้อแบบไม่ได้ดมกลิ่นนะคะ แต่ถ้าใครสนใจเนาะก็ ไปลองดมดูหรือหาซื้อแบบแบ่งขายในออนไลน์นะคะซึ่งเราไม่มีร้านแนะนำนะคะไม่ได้ขายเองด้วยไม่ได้ขายเองไม่มีร้านแนะนำนะคะก็ลองไปหาดูร้านที่ทุกคนเชื่อใจไว้ใจเนาะก็มีอีกเยอะแยะเลยในโลกออนไลน์นะคะแต่โดยส่วนตัว ไม่ได้แนะนำร้านอะไรเลยเพราะว่าไม่รู้จักใครเป็นการส่วนตัวแล้วก็ ไม่รู้ว่าใครขายของจริงของปลอมของแท้อะไรเงี้ยนะคะก็ลองไปใช้วิจารณญาณเอาเองนะคะว่าจะเลือกซื้อที่ร้านไหนอะไรอย่างไรนะคะสำหรับตัวเรานะคะถ้าให้แนะนำกลิ่นนี้ก็คือเราแนะนำเลยมันหอมมากหอมแบบ เอ๊ะ หอมอะไรนะ หอมแบบคนชิค คนเก๋ คนคูล หอมแบบสะอาด หอมแบบใช้ได้ตั้งแต่เช้าจะหลดเย็น หอมแบบไปประชุมก็ได้ ไปเรียนก็ได้ ไปทำงานก็ได้ ไปงานอีเวนต์ก็ได้ ไปเดทก็ได้ แต่ก็นั่นแหละ <laughs> บางคนที่เขาไม่ชอบ เขาก็อาจจะไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้น ไปลองก่อนเนาะทุกคนนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสำหรับ Another 13 กลิ่นนี้นะคะ แต่จริงๆอะไม่ต้องฝากเขาขายดีอยู่แล้ว คือทุกครั้งที่เราไป ในช็อป Le Labo อะนะคะ ก็จะ สมมุติว่าเดินเข้ามา10คนอะก็จะมีถามหากลิ่นนี้ไปแล้วแบบ 5-6 คนนะคะ ที่จะลองเนาะ สำหรับ Le Labo เองเราก็มีกลิ่นนี้เป็นกลิ่นแรก แล้วก็ยังมีกลิ่นอื่นๆอีกนะคะ ใครอยากให้เรามาเปิดกลุ่ม Le Labo คอมเมนต์มานะคะ โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับน้ำหอมจาก Le Labo กลิ่น Another 13 นะคะ ชื่นชอบอะไรยังไงนะคะ หรือว่าอยากป้ายยากลิ่นไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้นะคะ สัญญานะคะ สัญญาว่าจะลงคลิปบ่อยๆ เยอะๆขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำตามสัญญาได้หรือเปล่า แต่ว่าจะพยายามนะคะ อย่างน้อยให้ได้อาทิตย์ละ1คลิปเนาะ เผื่อว่ามีใครคิดถึงกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีน้ำหอมเยอะมากๆ ทุกคนอยากจะหยิบมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ แต่ตอนนี้มีปณิธานอย่างหนึ่งที่ตั้งใจไว้แล้วคิดว่าจะทำให้ได้นั่นก็คือ เลิกซื้อน้ำหอม ทุกคนคิดว่าเราจะทำได้ไหม ลองมาคอมเมนต์สิ ฉันไม่เชื่อเธอหรอกว่าเธอจะทำได้ หรือว่าเธอทำได้แน่ coolple เธอทำได้นะคะ ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ซื้อน้ำหอมเพิ่มแล้ว ยกเว้นอีกขวดหนึ่งในใจที่กำลังแบบหมายปองอยากได้เขา ตอนนี้กำลังเก็บเงินอยู่นะคะ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ว่าตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าซื้อกลิ่นนั้นแล้วอ่ะจะไม่ซื้อน้ำหอมอีกแล้วนะคะ จะพยายามใช้ที่มีอยู่อ่ะ ให้มันหมดนะ เพราะว่าน้ำหอมมันก็เป็นสิ่งสิ้นเปลืองอย่างหนึ่งนะทุกคน แต่มันก็ชอบอ่ะ ไม่รู้มันจะทำได้หรือเปล่า แต่จะพยายามนะคะ ลองทายมาซิว่าเราจะทำได้ไหม แล้วก็ลองเดามาซิว่ากลิ่นที่เรากำลังเก็บเงินซื้ออยู่อ่ะ คือกลิ่นอะไร ใครทายถูก ใครทายถูก ไม่ได้อะไร <laughs> ก็คือทายถูก แต่ว่าช่วยคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ ร่วมสนุกกันว่าน้ำหอมที่เราอยากได้เป็นขวดสุดท้ายแล้วเราจะไม่ซื้อแล้วเนี่ย คือกลิ่นอะไรนะ มีใครจะรู้บ้างเอ่ย โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย